ขอให้ยืนยังลาเป็นหลักฐานโพสนหม ความสุขลังเข้ามาหอม สมมโนไฟแมนแย่งลาสาลือ โอ้ยแม่นสิหลายควบมือ เยี่ยมสิจือบ่มีอยู่ จนชีวาวายหมดระลึกคอยแต่ห้อยเบื่อง การของเมืองเจริญก้าวอย่าเฉาลงให้คงที ด้วยเดชาบารมี หลายพันปีอย่าเอ็นเนือง ให้เลิงนวล ให้ เจ้าก็ได้เราไปเลยให้เลิงลวน แต่ส่วนยินเด นอ เอ เจริญล้นเดิม